ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือนในตัว Windows 11 นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Windows 11 อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนนะครับ เสียงแจ้งเตือนก็เวลาแบบ เวลามีอะไรอย่างเงี้ยแจ้งเตือนเงี้ยนะครับ บางทีมันจะมีเสียงมีอะไรขึ้นมานะ คุณเบื่อกับเสียงเก่าๆแล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับสำหรับวิธีการง่ายๆเลยนะ ก็คือเราจะเข้ามาที่ตัว Control Panel ตัวนี้นะ ถ้าคุณมีรูปไอคอนอย่างเงี้ย คุณสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะ ให้คุณมาที่ตัวแว่นขยายนี่นะครับ ที่ช่องค้นหาให้คุณพิมพ์คำว่า Control C O N นะ C O O N T R O L นะ ถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณก็คลิกได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จเนี่ยบางทีนะ การแสดงผลมันอาจจะไม่เหมือนผมนะ ให้คุณมาดูคำว่า View by นะครับ ไม่แตกต่างกันนะ แต่มันจะแตกต่างกันที่ว่าความยากง่ายในการดูนะจะมี large icon small icon นะ อย่างนี้ แต่ผมแนะนำให้เป็น large ดีกว่า มันจะดูง่ายนะครับ เสร็จแล้วให้คุณมาดูคำว่า sound นะครับ ให้คลิกเลยนะ พอ sound เสร็จนะ คุณจะเจอหน้าต่างเงี้ยเด้งขึ้นมานะ หน้าต่างเงี้ยให้คุณเอาเมาส์มาคลิกที่คำว่า sound อีกทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ย คุณเห็นไหมตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ ให้คุณเลื่อนหานะ เลื่อนเมาส์หาคำว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ให้คุณเลื่อนเมาส์นะ เรื่อยๆนะ หาคำว่า เอาไปไหนอ่ะ เดี๋ยวอ๋อ ตัวนี้นะ ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มให้ขึ้นไฮไลท์สีฟ้าอย่างเงี้ย notification นะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เสร็จ แล้วก็ให้คุณมาดูที่คำว่า sound ด้านล่างนี้ ให้คุณเอามาเมาส์คลิกนะ คุณเห็นไหมจะมีชื่อเสียงต่างๆนะ นะ มันจะขึ้นชื่อมานะ คุณสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เทสดูก่อนก็ได้ เห็นยัง เห็นไหม อย่างนี้นะ อ่ะคุณชอบเสียงไหนคุณก็ค่อย apply นะ เอาเสียงนี้ อันนี้แหละนะครับ คุณก็เลือกเอา มีเป็นสิบเสียงเลยนะครับ คุณก็เลือกเอาครับ อืม พอโอเคแล้วคุณก็ apply แล้วก็โอเคเป็นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แถมสักหน่อยนะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงพวกนี้ได้อะอย่างผมใช้ตัว Vegas Pro Render Video นะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน เอาเมาส์มาจิ้ม จิ้มที่ตัวนี้นะ Render Complete เวลาท่านใดที่ใช้ตัว Vegas อยู่จะรู้เวลามัน Render เสร็จ Render Video นะ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนนะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ โดยตัวนี้เหมือนกัน เหมือนกันกับเสียงแจ้งเตือน Windows 11 นะเหมือนกันนะครับ คุณพอใจอันไหนคุณก็เลื่อนเอานะอันนี้แถม นะ เนี่ยแต่หลักๆให้คุณมาดูที่ตัวนี้นะแล้วก็มาเปลี่ยนที่ตัวนี้ นะครับ Test พอโอเคแล้วก็ Apply โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยเป็นวิธีการเปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือน ในตัว Windows 11 นะครับยังไงคลิปนี้ถ้า ดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ